นับตั้งแต่รัฐบาลมีการส่งเสริมให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีไปใช้ในการบริหารจัดการองค์กรมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนถึงปัจจุบัน องค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีภายใต้การบริหารของนางอรพิน จิรพันธ์วานิชนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีภายใต้วิสัยทัศน์ที่เป็นเป้าหมายและแนวทางในการปฏิบัติงานเพื่อสร้างความสุขแบบยั่งยืนให้กับประชาชนในจังหวัดลพบุรีที่ว่าชุมชนเข้มแข็งสังคมคุณภาพสู่เมืองอัจฉริยะ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีได้จัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยมีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการที่ดีคือมีการวางระบบการบริหารจัดการแผนพัฒนาท้องถิ่นอย่างเป็นรูปธรรม เช่น มีการสร้างแนวทางในการกำกับดูแล และสร้างกลไกด้านการส่งเสริมการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น การจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นที่มีผู้แทนประชาคม ซึ่งมีองค์ความรู้และความสามารถที่หลากหลายจากทุกสาขาอาชีพ เข้ามามีส่วนร่วมในการให้ข้อมูล และมีส่วนร่วมในการจัดทำโครงการพัฒนาท้องถิ่นต่างๆ นอกจากนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรียังมีการนำเอาเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้เพื่อให้บริการประชาชนผ่านช่องทางต่างๆ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกลดขั้นตอนที่ซับซ้อน ยุ่งยากให้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลสำคัญ รวมถึงการเข้าถึงบริการต่างๆขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีได้ง่าย สะดวก รวดเร็ว และยังเป็นช่องทางเพื่อให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบความโปร่งใสในการปฏิบัติงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีอีกทางหนึ่งด้วย
คือเราเข้าถึงประชาชนทุกระดับนะคะในการช่วยเหลือ ผู้ด้อยโอกาสแล้วก็ บุคคลทั่วไปอย่างเช่นการเราทำ โครงสร้างพื้นฐานเรื่องถนนเรื่องสะพาน ทุกคนก็มีโอกาสที่ได้ใช้ร่วมกันนะคะส่วนผู้ด้อยโอกาสเราก็ดูแลเรื่องสุขภาพเรื่อง คุณภาพชีวิตเป็นหลัก นะคะในการ ดูแลไม่ใช่ว่าจะเรื่องสายตาเรื่องการเยียวยา ผู้ประสบภัยต่างๆนะคะ
ความมั่นคงทางสังคมเป็นอีกมิติหนึ่งที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งจะต้องให้ความสำคัญ เพราะคนถือเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่ายิ่ง สมาชิกทุกกลุ่มในสังคม ไม่ว่าจะมีฐานะทางเศรษฐกิจอย่างไร จะประกอบอาชีพ หรือจะดำรงอยู่ในสถานะทางสังคมระดับไหนก็ตาม ต่างเป็นผู้มีหน้าที่ขับเคลื่อนสังคม ชุมชนที่ตนเองอาศัยอยู่ทั้งสิ้น หากขาดคนในชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนมิติทางสังคมแล้ว การพัฒนาทางสังคมก็ยากที่จะเกิดเป็นผลทางรูปธรรมได้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีให้ความสำคัญในการดูแลคนทุกคนในทุกชุมชน ทุกพื้นที่รับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี โดยเสมอภาค เท่าเทียม และไม่เลือกปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง ซ่อม ปรับปรุงระบบสาธารณูปโภคพื้นฐาน การปรับปรุงเส้นทางคมนาคม การส่งเสริมการประกอบอาชีพ การให้การศึกษากับประชาชนทุกช่วงวัย การส่งเสริมสุขภาพ รวมถึงการดูแลรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน โดยผ่านทางโครงการต่างๆ นับร้อยโครงการในแต่ละปี ถึงแม้จะเป็นประชากรกลุ่มเล็กๆ ที่คนในสังคมอาจไม่รับรู้การมีอยู่ของประชากรเล็กๆกลุ่มนี้ก็ตาม แต่องค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีก็ไม่เคยมองข้าม ผู้สูงวัยที่อยู่ในภาวะต้องพึ่งพิง ซึ่งถือเป็นผู้ที่ขาดโอกาสบางประการทางสังคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีให้ความสำคัญกับผู้สูงวัย เฉกเช่นเดียวกับประชากรกลุ่มอื่นๆในสังคม ไม่ว่าจะเป็นการดูแลสุขภาพ การพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ รวมถึงการให้ความรู้ตามแนวทางการศึกษาตลอดชีวิต ศูนย์การเรียนรู้ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตสำหรับผู้สูงอายุ เป็นโครงการหนึ่งที่เข้ามามีส่วนพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุที่อยู่ในสถานสงเคราะห์คนชราในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมการนันทนาการ การรับรู้ข้อมูลข่าวสาร รวมถึงการพัฒนาองค์ความรู้ให้กับผู้สูงอายุ ผ่านแหล่งข้อมูลที่มีอยู่มากมายในเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โดยมุ่งหวังให้ผู้สูงอายุเหล่านี้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดี เกิดความภาคภูมิใจ ในศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกับคนอื่นๆในสังคม
เอ่อส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าผู้สูงอายุได้สามารถเข้าถึงในเรื่องต่างๆ เหมือนอย่างเราเนี่ย เราเองเราได้พูดง่ายๆ เดี๋ยวนี้เรามีโทรศัพท์ เราสามารถเจออะไรได้เยอะแยะมากมายในตรงนี้เลยนะคะ แต่ผู้สูงอายุเนี่ยเหมือนกับอยู่ในที่จำกัดอยู่แล้ว และยิ่งช่วงโควิดเนี่ยงดการออกไปข้างนอก และการเยี่ยมญาติก็ลำบาก สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราคิดว่าเราจะต้องหาอะไรมาทำให้กับผู้สูงอายุที่จะให้ตอบโจทย์มากกว่านี้
ค่ะ ดิฉันอยากจะขอบคุณทุกคนตั้งแต่นายกอบจพนักงานอบจทั้งหลาย แล้วก็พี่เลี้ยงแล้วก็คุณโดยเฉพาะคุณหมูเนี่ยเขาดีกับทุกคนมากมีความยุติธรรม เรามีความสุขว่าในบั้นปลายชีวิตแค่นี้เรารู้สึกเราเติมเต็มเติมเต็มใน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 หัวใจของเรา
ครับ
แล้วขอบคุณทุกทุกคนเลยค่ะ ที่เราได้มีโอกาสโชคดีที่มาอยู่ที่นี่
การดูแลประชาชนทุกคนผ่านโครงการต่างๆโดยเสมอภาค เท่าเทียม และไม่เลือกปฏิบัติขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี เป็นแนวทางการปฏิบัติงานที่ถือเป็นความสำคัญอันดับต้น ควบคู่ไปกับความพร้อมเพื่อรับการตรวจสอบความโปร่งใสและมีธรรมาภิบาล ซึ่งผู้บริหารและบุคลากรผู้ปฏิบัติงานทุกระดับในองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี ถือเป็นหัวใจสำคัญในการปฏิบัติงาน ทั้งจากอดีต ปัจจุบัน และในอนาคต โดยมีเป้าหมายคือเส้นชัยที่จะทำให้ประชาชนทุกคนในจังหวัดลพบุรี ได้ดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขอย่างยั่งยืนตลอดไป
ถ้าสมมุติว่าตอนเนี้ยท่านนายกนั่งอยู่ นั่งอยู่ต่อหน้าพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ที่รักของท่านนายกเอง นายกอยากจะบอกอะไร
ก็จะบอกว่านายกรักพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีทุกคน แล้วก็รักโดยเท่าเทียมกันนะคะ ไม่ว่าอาจจะมีคนรักนายกมีไม่มีคนไม่รักนายก แต่นายกสามารถที่จะเข้าไปหาประชาชนได้ทุกทุกคน ในพื้นที่ทั้ง สิบเอ็ด อำเภอเลยนะคะ
ขอให้เดือดร้อนท่านก็จะไป
ถ้าเดือดร้อนนายกก็จะลงไปกรณีพิเศษ แต่ถ้าเกิดว่าในเหตุการณ์ปกติ นายกก็ยังลงไปดูแลอยู่ค่ะ
ผมก็
อยากให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีมีความสุข